สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Random นะคะ หรือเรียกว่าอ่าแล้วแต่ไพ่จะบอกเลย แล้วก็ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนคลิกมาดูคลิปนี้ก็จะได้รับคำทำนายนี้ไปเลยนะคะ มาดูเป็นแนวทางเป็นกำลังใจ แล้วก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงอีกทางหนึ่งละกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ มีชื่อว่ามีคนกำลังจับตามองคุณ หรือว่าใครที่กำลังสนใจคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นเป็นใครหรือว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะะมาดูเป็นแนวทางกันนะคะสำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะคะ จะเป็น สิบสอง ราศีก็คลิกไปดูราศีของคุณได้เลยอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังรับชมหัวข้อของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะว่าใครเอ่ยนะคะ หรือมีใครที่กำลังจับตามองคุณอ่าเรามาดูเป็นแนวทางกันเลย beginning steadfastness เมื่อกี้ขึ้นมาสองใบนะคะ ก็เลยสับใหม่อู้ Splendor มีคนจับตามองคุณแน่นอนนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ มีนะจ๊ะ บอกเลย The World, The Hierophant, The Death, The Star, Ace of Pentacles, Eight of Wands, Four of Swords, King of Cups, The Devil อุยตายมีคนลุ่มหลงในตัวเราหรือนี่ หรือเราไปลุ่มหลงใครหรือเปล่า <laughs> Queen of Wands อู้ The World ขึ้นมาอีกแล้วนี่ก็ The World นะคะ King of Swords หวานเย็นขึ้นมาเลยจ้ะอืมนะคะ ใบสุดท้ายเป็น Four of Pentacles นะคะ ขออภัยนะคะ พอดีเมื่อกี้มีสายเข้านิดนึงนะคะ เพื่อนโทรมา โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ พลังงานขึ้นแบบไหนบ้าง เอาจริงพลังงานขึ้นแบบความน่ารักความสดใสมากๆ ใครที่คลิกมาดูคลิปนี้ก็ถือว่าคุณน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาหาในชีวิตของคุณในช่วงนี้สูงมากๆ แต่มันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วก็ดวงชะตาของคุณด้วยนะ อันนี้มันทำนายกว้างอยู่ดี แต่มันอยู่ที่การเปิดใจของตัวเราเองด้วยว่า เฮ้ย เราพร้อมไหมที่จะ ให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามา แต่ถามว่ามีคนจับตามองคุณไหมมีสูงมากๆจริงๆอ่ะมันเป็นสามารถเป็นผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะ แต่ขอให้คุณดูคนดีๆแล้วกันในสื่อออนไลน์ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ คือกิ่งฟ้าเตือนทุกคลิปเลยนะคะ แต่มันก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่บางคนมีพบรักผ่านสื่อออนไลน์ก็เยอะมากนะคะ แต่บางคนก็ระวังพวกมิจฉาชีพมันเยอะมาก แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าคุณดูคนดีๆมันก็จะดูคนออกว่าใครมาดีมาไม่ดีนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณใช้สติในการไตร่ตรองนิดนึงละกันนะคะ ด้วยความหวังดีนะ ก็ไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นใหม่กับใครสูงมากๆ มีการศึกษาดูใจกัน แล้วช่วงนี้คุณเนื้อหอมค่ะ เนื้อหอมมากจ้ะ คือมีเสน่ห์มาก คือมันสามารถเป็นคำทำนายสลับกันได้ หรือไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่คุณ <coughs> เข้าไปคุยด้วยเขาค่อนข้างมีเสน่ห์ หรือว่าเขาอาจจะดูดี ดู smart ดูเท่ ดูสวย ดูหล่อ เป็นได้หมดเลย อย่างเช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าคุณเป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าชายหญิงคุณดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดนะคะ เพราะว่าคุณไปใส่ character กันเอาเองละกันนะคะ แล้วไพ่อ่ะ <coughs> ก็ขึ้นอีกว่าคนนี้ เป็นคนที่มีความเร่าร้อนมากๆนะคะ เป็นคนที่มี sex appeal สูงมากด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็รวมถึงเขามีเสน่ห์ที่แบบดึงดูดอะไรอะไรคนเข้ามา เสน่ห์เนี่ยสามารถเป็นได้ว่าภายนอกเขาดูดีก็ได้ หรือภายในของเขาเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถ หรือว่ามีเสน่ห์ในการพูดการเจาะแจ๊ะ หรือว่าการกระทำเขาเอ่อเครื่อง movement ของเขาแล้วมันดูแบบดูน่ารักไปหมดนะคะ แล้วถามว่าเขาจับตามองคุณเพราะเนื่องจากบางทีมันอาจจะเป็นคุณเข้าไปจีบเขาก่อนก็ได้นะ หรือว่าเขาเข้ามาอยากทำความรู้จักกับเราก็เป็นได้ จริงๆอ่ะถ้าไม่เป็นสื่อออนไลน์ก็อาจจะเป็นได้ว่าเจอจากการทำงาน การทำมาหากิน หรือว่าเจอจากคำว่าเอ่อเอ่อ socialize คือหมายถึงว่าเข้าสังคมแล้วเจอ มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักมีสื่อตรงกลางทำให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกัน หรือพ่อสื่อแม่สื่อทำให้ได้มาเจอกันก็เป็นได้นะคะ แล้วไพ่ขึ้น The Star ผสมกับ Splendor ขึ้นมานะคะ ส่วนมากแล้วคือแบบมันมากกว่าหนึ่งคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ หรือเป็นได้ว่าคุณมีความออร่ามีดาวเด่นมากๆ มันเลยทำให้มันดึงดูดในเรื่องความรักสูงมากๆ แล้วคุณก็ดึงดูดมากดคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าความรักครั้งนี้เนี่ยที่เข้ามามีโอกาสที่จะเป็นความรักที่มั่นคงได้ แต่แต่ต้องบอกแบบนี้นะว่ามันก็จะมีบางจุดที่เราต้องเลือกคนดีๆ เพราะว่าไพ่ก็ยังมีไพ่ The Devil เตือนเตือนอยู่บ้างว่าเขาโสดจริงเปล่า มาหลอกลวงเราหรือเปล่า เอ่อ หรือว่ามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่า มีความลับลมคมในอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้หรือเปล่า กิ่งฟ้าถึงบอกว่าคุณต้องศึกษาดูคนนานๆ ดูคนดีๆนิดนึง ช้าลงนิดนึงไม่เป็นอะไร การที่เราช้าลงในการดูคนสักคนนึงนะกิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่แต่ต้องบอกนี้บางคนมีมีความชอบหรือรสนิยม หรือว่าความต้องการที่แตกต่างกัน บางคนต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด อ่ะ นี่เราเข้าใจตรงกัน บางคนต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องยึดติดกัน อ่ะ มาแล้วก็ไป หรือว่ามาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเราโตๆกันแล้วก็คุยกันตรงๆเนาะ เราพูดกันทำนายกันตรงๆนะ ถ้าเราต้องการแบบนั้นมีเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราแบบพูดคุยจ้อแจ๊หรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านสื่อออนไลน์หรือว่าเจอต่อหน้าเลย มันมีค่ะ มันมีได้ ได้ ได้แบบ ได้แบบปะกับใครสักคนหนึ่งสูงมากนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ แต่ถ้าเราต้องการความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาเรียก last long คบกันนาน ไม่ได้คบกันเล่นๆเอ่อต้องการคนนี้เป็นคนสุดท้ายหรือว่าแบบ อยากคบกันไปเรื่อยๆนานๆนะคะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันเล่นๆขำๆหรือว่าคบแค่เพียงชั่ววูบหรือคบผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าขอให้ดูคุณดูคนนานๆนิดหนึ่งละกันมันมีโอกาสที่จะได้เดินนะหน้าต่อกับใครสักคนหนึ่งสูงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าขอเปิดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะอ่า อีกอย่างนะคะคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเองเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากสามารถเป็น เป็นคนที่อายุมากกว่าเราก็ได้หรือถ้าเขาอายุน้อยกว่าเราหรือเท่ากับเราแต่ความคิดเขาจะโตกว่าอายุมากนะคะอ่าหรือดูเขาดูมีภูมิฐานอะดูเป็นคนที่ เอ่อถ้าถามว่าภายนอกเขาดูแบบขี้เล่นซุกซนแต่จริงๆเขาข้างในมันนุ่มลึกสุขุมอะค่ะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งทำมาหากินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีสไตล์อ่าหรือว่าเป็นคนที่มีรสนิยมที่ค่อนข้างดีมากๆด้วยนะคะ แล้วบางทีบางครั้งเขาอาจจะเก่งด้านภาษาต่างประเทศหรือว่าเก่งพวกแนวสื่อออนไลน์ต่างๆก็ย่อมได้นะคะหรือถ้าไม่งั้นเขาจะเป็นคนที่หัวโบราณไปเลยก็ได้แต่เขาก็จะมีความกลิ่นอายของคำว่าจริงๆเขาเก่งสื่อออนไลน์แหละแต่เขาก็จะมีความแบบบางทีหัวโบราณบ้างนิดนึงอ่านิดนึงอ่ะเป็นกลิ่นอายแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่เก่งแบบเรียกว่า เขาเรียกว่าครบครบครบเครื่องอ่ะครบเครื่องหลายๆเรื่องมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบเอาใจคนสนใจ detail ในคนคนแบบที่เขาคุยด้วยมากๆนะคะ ไพ่ขึ้นความฝันอุ้ยแต่บางคนบอกความฝันแปลว่ายังไม่เจอใช่ไหมคะอาจารย์มันก็เป็นได้ <laughs> หรือเป็นได้ว่าคนคนนี้เราเองอาจจะเหมือนเป็นหนึ่งว่ามันไม่ไม่ใช่ทุกคนเนาะอันนี้มันแบบอาจจะดูเหนือธรรมชาติมันดูแบบเฮ้ยใช่เหรออะไรเงี้ยบางคนเคยฝันถึงเขาก็ได้หรือคนคนนี้เราอาจจะเคยแบบเอ่อเหมือนอยู่ในสเปคเราก็ได้คำว่าความใฝ่ฝันไม่จำเป็นต้องฝันจริงๆเนาะความใฝ่ฝันแบบเฮ้ยอยากได้คนลักษณะนี้มาสเปคแบบเนี้ยเออมันโดนใจคล้ายๆคนที่แบบแบบผู้ผู้ชายผู้หญิงในฝันอะไรเงี้ย <laughs> เข้าเข้าเพลงเลยนะผู้ชายในฝันอะไรเงี้ยเออหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ คุณกับเขากิ่งฟ้าบอกเสมอได้มาเจอเจอกันไม่มีเหตุบังเอิญอยู่แล้วค่ะมันมีบุญมีกรรมร่วมกันมาทำกันมาในอดีตกรรมในชาติที่โปรดใช้วิจารณญาณนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นเป็นลักษณะว่าพอเจอเขาแล้วรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้มากเป็นพิเศษรู้สึกเหมือนเคยรู้จักเคยเจอกันหรือมันมีอะไรบางอย่างลักษณะนิสัยคล้ายๆกับคนเดิมของเราก็ได้อันนี้เป็นบางเคสนะคะต้องบอกแบบบางเคสนะ แล้วไพ่ขึ้นคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงกิ่งฟ้าถึงบอกแต่ต้นว่าเขาเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ดู smart มากๆนะคะแล้วก็ดูมีหลักการ หรือว่าพูดจาอะไรเขาก็จะดูมีน้ำหนักในคำพูดของเขาแล้วก็ดูแบบมีองค์ความรู้ต่างๆค่อนข้างมากพอสมควรนะคะไพ่ขึ้นสังคมต้องการกิ่งฟ้ามองว่าเขาเป็นคนที่มีจิตให้เป็นเมตตาแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น บางทีบางครั้งเขาอะชอบช่วยเหลือคนอื่นจนกระทั่งเขาเองเดือดร้อนก็มีแต่เขามักจะช่วยเหลือคนที่เขาไว้ใจหรือว่าคนที่เขาแบบรักอะประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะครอบครัวอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกแอบซ่อนอยู่ในใจเยอะเหมือนกันเขาเคยอาจจะผิดหวังในเรื่องความรักหรือว่าผ่านการสูญเสียอะไรมาหรือเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆก็ได้ คำคำว่าสูญเสียมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เรื่องความรักสูญเสียในเชิงคำว่าคนในครอบครัวของเขาหรือว่าเขาอาจจะเจออะไรกระทบในจิตใจของเขาก็ได้แต่มาเจอเจอคุณทำให้แบบโลกเขาสดใสมากขึ้นก็ได้หรือดีขึ้นไปเลยก็ได้ก็เป็นได้แต่ไพ่ขึ้นว่าคนนี้เป็นคนที่มีความเซนซิทีฟหมายถึงว่าเขาจะเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกได้ไวหรือถ้าเขารักใครเขาทุ่มเทมากแต่ถ้าแบบพอผิดหวังก็ผิดหวังยาวหรือเป็นคนที่แบบคบใครเขาก็คบจริงคบนานเออแล้วก็เขาเป็นคนที่เหมือนรักบางทีก็รักฝังใจในหลายๆครั้งก็มีนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีอะไรบางอย่างบางทีก็ไม่ค่อยพูดถ้าเป็นเรื่องแบบทำให้คนอื่นทุกข์ใจหรือว่าเป็นปัญหาของตัวเขาเองเขาไม่ไม่พูดนอกจากเขาจะเลือกพูดกับคนที่เขาไว้ใจจริงๆนะคะเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะเป็นคนที่แบบแต่งตัวมีมีสไตล์หรือว่าเฮ้ยเขาเดินมาเขาเรารู้เลยเป็นเขาหรือเขาจะแบบฉีดน้ำหอมที่แบบเป็นแบบเฉพาะของเขาเหมือนมันเหมือนแบบมันมีเอกลักษณ์ไปหมดอะค่ะตัวเขาแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบมีอำนาจมีบารมีสูงมากๆแต่ก็แอบแฝงไปด้วยความแบบน่ารักอ่าแล้วก็เออไม่ใช่แบบดุดันจนน่ากลัวจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาให้คนพบเห็นมากๆนะคะแต่บางทีเขาก็เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมานะคะคนเราที่ได้มาคุยกันมาคบกันอันไหนที่เราไม่ชอบเขาบางทีก็เราอาจจะบอกว่าเออปรับเปลี่ยนตรงนี้หน่อยได้ไหมบางสิ่งบางอย่างเขาก็อาจจะไม่ชอบบางอย่างในตัวเราทุกอย่างมันต้องปรับต้องจูนมันไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะแต่กิ่งฟ้ามองเขาเป็นคนพูดตรงตรงไปตรงมาแต่บางทีตรงมากเกินไปเนาะบางทีมันก็ต้อง ก็ต้องปรับต้องจูนกันตรงจุดนี้นะคะแล้วเขาอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงอำนาจบารมีนะคะดูมีอำนาจมีบารมีแล้วก็ คือเขาเป็นคนที่เหมือนแบบในชีวิตของเขาแบบแบบอาจจะต้องแบบแข่งกับตัวเองแข่งกับผู้อื่นเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาหรือเขาเองเป็นคนที่เหมือนดิ้นรนกับชีวิตก็เป็นได้หรือผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตก็เป็นได้นะคะเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบบุกตะลุย บุกลุยกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่เหมือนแบบออกแนวแมนๆหน่อยนะคะหรือแบบเออเขาเรียกว่าลุยหน่อยอาจจะไม่ใช่แบบผู้หญิงหวานจ๋าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนเปรียบเปรยเหมือนคนกำยำหรือว่าเขาเป็นคนที่เหมือนแบบแมนเท่ๆอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นพระพรหมค่ะเหมือนพรหมลิขิตเลยอะคุณทั้งสองคนที่ได้มาเจอกันน่ะบอกแล้วไงไม่มีเหตุบังเอิญนะคะแล้วไพ่ขึ้นสื่อกลางสื่อสารเห็นไหมแปลกว่ามันขึ้นลักษณะคล้ายๆถึงที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปตั้งแต่ต้นน่ะเนี่ยคืออันนี้เป็นผู้หญิงอ่าเพื่อนเขาก็ได้แนะนำให้รู้จักคนคนนี้นี่ผู้ชายอยู่ข้างในคอมพิวเตอร์เหมือนกับสื่อสารมีสื่อกลางมีพ่อสื่อแม่สื่อ คอมพิวเตอร์ออนไลน์เป็นได้หมดเป็นได้หมดอาจจะเจอในลักษณะนี้ก็เป็นได้นะคะแล้วก็อันนี้ขออันนี้ไพ่อันนี้ขอขอเก็บไว้นะคะไพ่อันนี้คือเขาแค่จะขึ้นเตือนเฉยๆไม่ไม่ไม่ให้ดูหน้าไพ่เพราะว่าหน้าไพ่จะน่ากลัวนิดนึงนะคะอ่าแต่ไพ่อะขึ้นเป็นแนวลักษณะว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่อย่างที่กิ่งฟ้าพูดพูดไงผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตเขาเองอาจจะเคยมีแผลเป็นผ่านอุบัติเหตุมีตำหนิคำว่ามีตำหนิสามารถเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยหรือว่าเขาอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจจากเรื่องความรักมาหรือว่าเคยประสบพบเจออะไรบางอย่างในชีวิตที่มันกระทบรุนแรงคือถ้าเราได้รู้จักกับเขาเราก็จะรู้สิ่งเหล่านี้เขาคงเล่าให้ฟังอยู่แล้วนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่ติดแฟนมากติดแฟนมากสุดๆนะคะช่วงแรกของการคุยกันเป็นช่วงแบบสนุกที่สุดแล้วเป็นช่วงที่แบบโปรโมชั่นที่สนุกที่สุดแล้วก่อนที่จะเป็นแฟนมันจะลุ้นตุ้มๆต่อมว่าเอ๊ะเขาจะรู้สึกยังไง เนี่ยช่วงจีบกันเนี่ยจะติดกันงอมมากแต่ถ้าได้รักกันแล้วมันก็ก็ติดกันอยู่ดีอะติดแฟนติดกันทั้งคู่นะคะคนนี้เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆเป็นคนเป็นคนที่มีจิตเมตตาค่ะพอสมควรเลยนะคะอ่าแล้วก็เป็นคนที่ อาจจะมีความเอ่อเขาเรียกว่ารักบุพการีรักพ่อแม่หรือรักครอบครัวอย่างมากหรือไม่เช่นนั้นเขาจะแบบเป็นคนที่แบบไม่ลืมบุญคุณคนนะต้องบอกแบบนี้ละกันนะคะแล้วก็ไพ่ก็บอกอีกว่าเขาเองอาจจะต้องทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือเขาเป็นชาวต่างชาติได้หรือว่าเขาเป็นคนที่ชอบเดินทางทั้งในประเทศหรือต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยคือดวงของเขามันจะเป็นดวงของการไม่อยู่ติดกับที่หรือต้องทำอาชีพอะไรที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยต่างประเทศหรือการเดินทางก็เป็นได้ก็เป็นได้นะคะอาจจะไม่เสมอไปแต่ไพ่ขึ้นว่าเขาเองอาจจะแบบเป็นคนที่ชีพจรรองเท้าอยู่เรื่อยๆหรืออาชีพที่เขาทำอาจจะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาเขาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นค่อนข้างเก่งนะคะถ้าสมมติเรามีความทุกข์ร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือเราเป็นสมมติเราเป็นแฟนกับเขาแล้วคือเขาก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษามากๆเขาจะมีทางออกให้กับคุณเสมอหรือว่าเขาจะมีคำตอบหรือว่าข้อคิดอะไรบางอย่างให้กับเราเสมอเขาจะเป็นคนที่บางทีบางครั้งเนี่ยคิดแปลกแหวกแนวในบางเรื่องนะคะแล้วก็แต่ถ้าอ่ะคนนี้เป็นคนที่ซ้ายสุดขวาสุดในบางเรื่องอย่างเช่นถ้าเขาผิดก็ว่าตามผิดเขายินดีก้มหัวขอโทษแต่ถ้าเขาไม่ผิดเขาจะเถียงคอเป็นเอ็นเลยอืมจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าคนคนนี้บางทีหัวดื้อหัวรั้นหรือว่าเอาแต่ใจในบางเรื่องคนเรามีข้อดีข้อเสียไงอ่ะเป็นปกติแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าคนนี้จริงๆแล้วลึกๆเขาเป็นคนขี้อายหรือว่าเก็บซ่อนความรู้สึกจริงๆอ่ะคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่มันเป็นได้อีกกรณีหนึ่งไปเลยนะอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้วรู้จักกันมาอยู่แล้วมิตรภาพเก่ารู้จักกันมานมนานหรือว่าเคยทำงานด้วยกันเคยเรียนด้วยกันก็เป็นได้แล้วไพ่มันขึ้นว่ามันชอบมานานแล้วอะรู้สึกดีมานานแล้วมันอาจจะเป็นเราที่มีความรู้สึกต่อเขาหรือเขามีความรู้สึกให้กับต่อเราก็เป็นได้มันสามารถเป็นคำทำนายสลับคือ vice versa ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมเก็บซ่อนความรู้สึกแต่จะเปิดเผยความรู้สึกไหม ถ้าเป็นตัวเราที่กำลังเก็บซ่อนความรู้สึกอยู่กิ่งฟ้าก็มองว่า ถ้าเราพร้อมที่จะบอกแต่เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าคำตอบสามารถเป็นใช่หรือไม่เขาอาจจะตอบตกลงกับเราหรือเขาอาจจะบอกเออไว้ก่อนหรือว่าแบบเป็นเพื่อนกันแค่นี้ก็พอคือเราต้องรับคำตอบตรงนั้นได้แต่มีหลายคนนะคะที่ยอมเสี่ยงตัวเองเพื่อที่จะบอกความรู้สึกเพราะว่า อะไรก็ไม่แน่นอนในชีวิตแล้วก็อีกอย่างการที่ได้บอกไปมันรู้สึกดีกว่าไม่ว่าคำตอบจะออกมาเป็นยังไงแต่ถ้าเรารับกับคำตอบได้กิ่งฟ้าก็มองว่าพูดออกไปเถอะแต่ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่พร้อมก็เก็บซ่อนความรู้สึกต่อไปแต่บางทีบางครั้งเนี่ยบางทีเก็บมากไปอาจจะเสียคนที่เราแบบต้องการที่จะแบบใช้ชีวิตกับเขาก็ได้นะคะอ่าประมาณนี้นะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือเราถ้าเรากลัวบอกไปแล้วเสียมิตรภาพก็อย่าพึ่งก็ต้องดูชั่งน้ำหนักเอาแล้วกันว่า เราควรจะยังไงต่อไปดีแต่เป็นอีกมุมนึงก็ได้สามารถเป็นเขาที่ไม่กล้าบอกเราก็ได้แต่เขาอาจจะแสดงออกจากการกระทำพฤติกรรมของเขาการดูแลการ take care เราหรือว่า การอยู่ใกล้ชิดกับเรา แต่เขาไม่กล้าพูดก็ได้ มันอาจจะต้องแปลว่าเรามีการเกริ่นนำทางก็เป็นได้ บางสิ่งบางอย่างมันแบบมันจะมีเวลาพิสูจน์ของตัวมันเองอะค่ะ ฉะนั้นเลยบอกว่าเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกคนที่กำลังจับตามองดูมองดูดูคุณอยู่เนี่ยอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกเขาไว้อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำก็เป็นได้นะคะ แต่ทุกอย่างค่ะ ความรักกิ่งฟ้าจะให้ใบนี้เป็นใบสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องมีสติค่ะ คุณจะรักกับใครจะคบกับใครเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่สุดท้ายแล้วอย่าลืมรักและเคารพตัวคุณเอง รักตัวเราเองก่อนไม่ได้บอกให้เห็นแก่ตัวนะ รักตัวเราเองเพื่อส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่น และที่สำคัญการที่เรารักตัวเองจะทำให้ดึงดูดคนที่มีพลังงานดีๆเหมือนกับเราเข้ามา แต่ถ้าเรามัวแต่คิดลบหรืออะไรมันก็จะดึงแต่คนประเภทอย่างนั้นขึ้นเข้ามาก็ได้ เราก็ไม่แน่ไม่แน่ชัดได้ แต่ถ้าเราคิดดีมันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเราก็มีความสุขอ่ะ มันจุสุขที่ใจเราก่อน จิตเราจะสุขเลย จิตเราจะมีความสุขแบบเหมือนออร่าออกเลย มันก็จะดึงดูดคนที่มีความคล้ายคลึง มีคนที่มีพลังงานคล้ายๆกับเราเข้ามา แล้วก็วันหนึ่งถ้าความรักจะสมหวังหรือผิดหวังก็ตามแต่ ถ้าเรามีสติอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับตัวเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะยังไงเราจะสามารถแก้ไขมันได้ เราจะสามารถเดินต่อต่อไปได้ แต่ถ้ามันสมหวังเราก็จะต้องมีสติในการดำเนินชีวิตต่อไปอยู่ดีนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าขอให้คุณรักและเคารพตัวเอง แล้วกิ่งฟ้าก็ขออวยพรอวยชัยให้คุณเจอความรักดีๆ ขอให้คนที่เขาจับตามองคุณอยู่เนี่ยเปิดเผยความรู้สึกหรือเราไปเปิดความเปิดเผยความรู้สึกของเขาแล้วสมหวังละกัน แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ใช่ขอให้ได้ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้มีเหตุต้องออกจากกัน สิ่งเหล่านี้นะคะ กิ่งฟ้ามองว่าชีวิตคนเรามันสั้น ถ้าเราเจอคนที่มันดีไปต่อเขาเลย คว้าเอาไว้ เก็บเอาไว้ แต่ถ้าเราเจอคนไม่ดีถอยให้ห่างให้ไว ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าเราจะมานั่งเสียใจนะคะ การอยู่โสดไม่ได้แย่เสมอไป แต่ถ้าการมีใครสักคนหนึ่งแล้วเขามีแต่ความ toxic หรือเรา toxic ใส่เขา หรือเขา toxic ใส่เรา มีความ toxic ใส่กันเสียเวลาชีวิต ฉะนั้นขออวยพรในใจให้คุณเจอคนที่มีความศีลเสมอกัน มีความสุขด้วยกัน แล้วก็มีพลังงานดีๆ มอบให้แก่กันนะคะ กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ ขออนุญาตจบคำทำนายเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ